สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับและหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็ พามาชมนะครับ Power 4 Channel นะครับ เป็นแบรนด์ของ B-Tech นะครับ สภาพนะครับมือหนึ่งนะครับ 99% นะครับ ลูกค้านะครับเหมือน เป็นเชิงแบบว่าใช้งานไม่ถึงเดือนนะครับ ใช้งานก็ ซื้อมาภายในปีนี้นะครับ น่าจะประมาณสักเดือนเมษาหรืออะไรนี่แหละ ประมาณนี้แหละนะครับ แต่เครื่องเขาไม่ได้ใช้งานนะครับ ใช้งานแค่เดือนเมษานะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เก็บนะครับ ใช้งาน ก็จะประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็เลยต้องหันแปลงมาทุบมาเปลี่ยนเป็นทุนนะครับ ติดปัญหานิดหน่อยก็เลยมา ขายให้ทางร้านนะครับ เป็นแบรนด์ B-Tech นะครับ แบรนด์ B-Tech น้องใหม่นะครับ น้องใหม่ไฟแรงนะครับ ย่านจังหวัดสุรินทร์นะครับ B-Tech เป็น B-Tech นะครับ B 12,000นะครับ B 12,000นะ สภาพมือสองสภาพสวยด้วยนะครับ ตีไปนะครับยังกับมือหนึ่งนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะยังกับมือหนึ่งเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ กล่องครบคู่มือครบนะครับ กล่องก็จะมีพวกคราบหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นคานเฮดนะครับปลั๊กไฟนะครับ อยู่ครบนะครับสายปลั๊กนะครับ ด้านหลังนะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องปีนี้นะครับ สัญญาณเข้าเป็น XLR นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็น speakon หรือขั้วก็ได้นะครับ เลือกการใช้งานได้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นสเตอร์หรือบิดนะครับ ลูกค้าก็เลือกการใช้งานได้นะครับ ความถี่จะเอา 0.7 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกการใช้งานนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เครื่องยังสวยนะครับ ยอดฮิตนะครับ คนแถวสุรินทร์แถวอีสานนะครับกำลังมาแรงนะครับ คนกำลังใช้นะครับ เป็นคาร์เฮดนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 31 กิโลนะครับ เป็นหม้อแปลง นะครับ สเปคเขานะครับ จะมีบอกเลยนะครับ สเปคก่อนนะครับ มาคุยเรื่องสเปคหน่อยนะครับ นี่ครับสเปคเขานะครับ จะเขียนแบรนด์เลยนะครับเนี่ยครับ B 12,000นะครับ พวกนี้จะไม่ใช่นะครับเนี่ยครับสเปคพวกนี้จะไม่ใช่นะครับพวกเขามันจะเป็น B 12,000นะครับ อันนี้ B 12,000นะ นี่ครับสเปคนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์ม 4 โอห์มอยู่ที่ 1,800นะครับ โอ้โหแรงนะครับ 4 โอห์มนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ31นะครับถ้าใส่กล่องก็อยู่ที่ประมาณเศษไปก็ประมาณ35นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับไม่เกิน35กิโลนะครับพร้อมกล่องนะครับ เครื่องสวยนะครับ 99% เลยนะครับลูกค้าใช้งานน้อยมากนะครับ เดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวลองดูนะผมเดี๋ยวผมเอิญสวิตช์ปึ๊บ ไฟโปรเทค นี่ครับตับ นะครับ หน้าตัวหน้าตานะครับหน้าตานะครับสวยงามมากนะครับ ลูกค้านะครับจะดูตรงที่ว่าหน้าจอมันจะมัวๆหน่อยนะครับมันจะมีถุงใสซีลอยู่นะครับสามารถแกะออกได้นะครับ แต่บางท่านก็ไม่ค่อยแกะกันนะครับเพราะหน้ามันจอมันจะลายนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับพูดง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับนี่ครับหน้าจอเป็นรอยแต่เราสามารถเอาออกได้นะครับแล้วแต่นะครับอันนี้ผมไม่ได้สีนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ B-Tech นะครับ หน้าตาสวยนะครับ 2U ลึกประมาณ19นะครับ โคตรสวยนะครับ18นะครับได้ channel ละ2ดอกนะครับเสียงกลางก็ประมาณ channel ละ2ดอกนะครับ เล่น4x4ในแท่นเดียวกันได้นะครับ เล่น 4x4 ในแท่นเดียวกันได้นะครับสบายๆนะครับอันนี้นะครับผมขายในราคาอยู่ที่นะครับ 12,000 บาทพอนะครับ 12,000 บาทพอนะครับราคาอย่างกับ นะครับถูกกว่ามือหนึ่งนะครับแต่ได้สภาพมือหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ 1,200 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,800นะครับ ต่อ channel นะครับต่อ channel นะครับ 4x4 ได้นะครับ 18 4 กลาง 4 ได้สบายนะครับสบายสบายเลยนะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามา ชมได้นะครับที่ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับตี turn ได้นะครับ4 channel นะครับ ทำกลางทำแหลมทำมอนิเตอร์ทำเบสได้หมดนะครับใช้ fill ในเวทีได้หมดนะครับหลากหลายนะครับ4 channel นะครับ มอนิเตอร์ก็ channel ละ2ดอก2ดอกได้เลยนะครับสบายนะครับ เบอร์โทรผมนะครับลูกค้าที่ติดต่อหรือ ทางเข้ามานะครับ ข้างล่างนะครับมีเบอร์เดียวไม่ต้องกลัวนะครับเฟซผม นะครับบ้านฟ้ากับบ้านเขียวนะครับกับเบอร์โทรนะครับแค่นั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโทรมาเบอร์นี้ไม่โดนโกงแน่นอนครับรับประกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสินค้าอยู่ จังหวัดปทุมธานีนะครับการอัปเดตหรือ การอัปเดตหรืออะไรตอนนี้นะครับก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าของเข้าทางร้านเยอะนะครับแล้วก็ผมก็มีการเช็คการคุยกับลูกค้านะครับก็จะ ยืดเยื้อการเวลาการรีวิวนะครับก็แทบไม่ได้รีวิวนะครับแต่ละวันนะครับวันละคลิป2คลิปนะครับ ถ้าอยากอัปเดตก็ดูหน้าเฟซผมได้เลยนะครับเฟซผมอัปเดตตลอดนะครับเพราะว่าทาง YouTube มันก็ได้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับถ้ามืดมันก็เปิดเสียงไม่ได้แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับก็ 12,000 บาทนะครับราคาแท่นละ 12,000 บาทที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมาลองนะครับ เดี๋ยวมาลองทีละ2 channel กันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับคร่าวๆนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ลูกค้าลองดูนะครับ ย้อนเสียงนิดนึงนะครับ เม็ดเดียวนะครับ นะครับ นะครับ 2 เม็ดนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับใช้แค่2นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวมาดูchannel นะครับ3กับ4ต่อนะครับลอง3กับ4นะครับ แรงนะครับใช้งานปกตินะครับใช้งานปกตินะครับ แล้วก็น้ำเสียงก็ไม่ผิดหวังนะครับ12,000 บาทนะครับ return ได้นะครับ นะครับ3นะครับ3นะ ไปเดียวนะครับ สอง channel นะครับอันนี้ไม่ได้เปิด นะครับอันนี้กลางนะครับนี่ครับ นะครับสวยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ก็เล่น4x4ได้นะครับ ในแท่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลูกค้าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับมาจากทางออนไลน์นะครับ หรือ หน้าร้านนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ 12,000 บาทนะครับ สภาพโคตรสวย 99% นะครับ ประกันก็ยังมีอยู่นะครับ เครื่องก็ใช้งานน่าจะประมาณ 2-3 ครั้งแค่นั้นแหละ ของเดือนเมษายนนะครับ ผมมาอยู่กับผมน่าจะเป็นเดือนนะครับ ผมไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่าเดือนเมษาก็วุ่นนะครับ นะครับ ชัดมากนะครับ เสียงกลางชัดมากนะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณไปอย่างมากนะครับ ตีเทิร์นได้นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ส่งให้ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ